สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งาน Power BI ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคในการ คำนวณตัววันที่นะครับ อย่างเช่นอันที่ใช้บ่อยๆก็คือ ดูว่าคนที่เกิดอย่างเช่นใน วันเดือนปีนั้นเนี่ยเป็นคนที่เกิดใน Gen ไหน แล้วก็ช่วงอายุอยู่ในช่วงไหน รวมถึงหลักการเดียวกันก็สามารถมาคำนวณว่าถ้าเป็นตัวคอลัมน์จอยเนี่ยเป็นคอลัมน์ว่าเขามาทำงานกับเราเมื่อไหร่เนี่ยเราก็สามารถหาได้ว่าเฉลี่ยแล้วคนนี้มาอยู่กับเรากี่ปีแล้ว โดยที่จะแสดงเป็นแบบ decimal ทศนิยม หรือแสดงเป็นอย่างเช่นใน 1.09 ปีเราก็บอกว่าเป็น 1 ปี 1 เดือนแบบนี้นะครับ หรือว่า 4.33 ก็เนี่ย 4 ปี 3 เดือน เราลองมาดูว่าพวกแบบนี้นะครับ เราทำกันยังไง นะฮะ เริ่มต้นมาเดี๋ยวผมจะลบตัวที่ ทำไว้ก่อนแล้วทิ้งก่อนนะครับ นะแล้วก็มาดูที่ตัว table ของเรา อย่างเช่นเรามีข้อมูลพนักงานแบบนี้นะครับ ก็มีชื่อ มีเพศ วันเดือนปีเกิดนะครับ date of birth เนี่ยอยู่ตำแหน่งไหน เงินเดือนเท่าไหร่ แล้วก็เริ่มทำงานกับเราเมื่อไหร่นะครับ ตรง date เนี่ย ถ้าเราอยากจะ format ก็ format ได้นะครับ อย่างเช่นในนี้ผมเอาแบบสั้นๆ ก็คือปีเดือนวันนะครับ เราก็มาเลือกคอลัมน์แล้วก็ เลือกเอาตรงนี้ได้ นะครับ สมมติจะเอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการเขียน อย่างเช่นเอาว่า คนที่เกิดในช่วงนี้นะครับ จะเป็น generation ไหน เราก็สามารถเขียนตัวนี้โดยการสร้างตัว new column ขึ้นมานะครับ แล้วคอลัมน์ผมตั้งชื่อว่า gen แล้วก็กด shift enter นะครับ แล้วผมตั้งตัวแปรนะครับ สร้างตัว var ขึ้นมา แล้วก็บอกว่าอันนี้เป็น born year แล้วกันนะครับ แล้วเราก็บอกว่าเนี่ย เอาปี ของตัว date of birth นะครับ เนี่ย สร้างเป็นตัวแปรไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ตัวนี้หลายครั้งเนี่ย แล้วเราก็บอกว่ามี return นะครับ แล้วตรงนี้เราก็เขียนเป็น if ซ้อนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าบอกว่า born year ของเรานะครับ มากกว่า เดี๋ยวคราวนี้ผมจะให้ดูตัวนี้นะครับ ว่าผมเอาข้อมูลจากตัว Wikipedia นะครับอย่างเช่น Gen Alpha ละกัน ผมก็บอกว่าถ้า Gen Z ไปจบที่ 2012 ก็คือคนที่เกิดหลัง 2012 ก็จะถือว่าเป็น Gen Alpha ละกัน แล้วก็บอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดหลัง 2012 นะครับ ก็ให้เป็น Gen Alpha แบบนี้ นะฮะ แล้วเราก็เขียนแบบนี้ลงมาเรื่อยๆนะครับ ในนี้เดี๋ยวมาดูเทคนิคการใช้ Editor นิดหนึ่ง สมมติว่าผมจะต้องการ Copy บรรทัดพวกนี้นะครับ ผมก็กดอยู่ที่บรรทัดนี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl Shift ลูกศรลงนะครับ เนี่ยเราก็จะได้เนี่ยพวกนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมีสักหลาย Gen ใช่ไหมครับ มี Gen Alpha แล้วก็ Gen Z แล้วก็ตัวพวกนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเลือกคำอย่างเช่นตอนนี้cursor ผมอยู่ที่ใดที่หนึ่งใน Alpha นะครับ กด Ctrl D 1 ครั้งจะเป็นการเลือกทั้งคำนะฮะแล้วผมก็พิมพ์ตรงนี้ Y แล้วเราลงมากด Ctrl D ตรงนี้ก็เป็น X กด Ctrl D ตรงนี้ก็เป็นขอเขียนสั้นๆแล้วกัน Boomer แบบนี้สมมุติว่าได้อย่างนี้ แล้วสมมุติถ้าเราต้องการลบบรรทัดนะครับ เรากด Ctrl X ได้เป็นการลบบรรทัดไป แล้วเราก็มานั่งแก้ปีนะครับ เมื่อกี้มีปี 1 ถ้าเกิดในช่วง 1997 นะครับเนี่ยกด Ctrl D 1997 ก็เป็น Gen นี้ แล้วก็ตรงนี้เป็น 1981 เดี๋ยวกลับมาเช็คดูสักหน่อยเดี๋ยวมีอันนี้ 1997 1981 1965 1965 แล้วก็ 1946 หลังสงครามโลก 1 ปีพอเราได้แบบนี้นะครับ เราก็บอกว่าถ้าไม่ใช่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวสมมุติว่าอันนี้ before boomer แล้วกัน แล้วเราก็ใส่วงเล็บปิดนะครับ สังเกตพอเราใส่วงเล็บตรงนี้มันจะจับคู่ให้ว่าวงเล็บนี้คู่กับ if ตัวนี้ แล้ววงเล็บอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็ขึ้นมาตรงบรรทัดที่ 7 เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไปเรื่อยๆ จนมาปิดที่บรรทัดที่ 4 เนี่ยนะครับ แล้วกด enter เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็จะได้แล้ว อย่างเช่นคนนี้เกิดปี 1972 ก็กลายเป็น Gen X ใช่ไหมครับ เนี่ยตรงนี้ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยแบบนี้ ตรงนี้ถ้าจะเขียนให้สอดคล้องก็น่าจะเขียนแบบนี้ เพราะ Gen Z มาสิ้นสุดปี 2012 เพราะฉะนั้นถ้า 2013 อาจจะได้เป็นแบบมากกว่าเท่ากับหมดเขียนงี้ก็ได้นะครับ แค่นี้เราก็จะได้เนี่ยตัว Gen นี้ขึ้นมาละ ซึ่งหลักการเดียวกันนี้เราก็สามารถเอาไปสร้างเป็นบอกว่าเขามีอายุในช่วงไหนนะครับ อย่างเช่นเราต้องการทำ histogram ของพนักงานเพื่อดูพนักงานแต่ละช่วงอายุเนี่ยเราก็ทำได้นะครับ เราก็มา new column ใหม่นะฮะ แล้วตรงนี้ผมก็บอกว่าเป็น age group แล้วกันแบบนี้เท่ากับกด shift enter แล้วก็ตั้งชื่อตัวแปร ตรง age group เนี่ยเราก็ตั้งตัวแปรเอาอย่างนี้กัน age เท่ากับ แล้วเราจะใช้ฟังก์ชัน year frac นะครับ เพื่อหาว่าอายุเท่าไหร่ year frac เนี่ยจะรับค่า start end แล้วก็ basis นะครับเดี๋ยวมาดู start ก็คือเมื่อ start วันที่เริ่มก็คือวันเกิดนั่นเองนะครับ วันเกิดแล้วก็ end date ถ้าเราจะหาอายุก็คือตัว today ก็คือวันที่ปัจจุบัน แล้วตัว basis นะครับ ในนี้มันก็จะมี help บอกมาให้นะครับ อย่างเช่นผม ปกติผมชอบใช้เลขหนึ่งเนี่ยก็คือ actual ทั้งเดือนนะครับ เป็น actual actual เนี่ย นะเราใช้ตัวนี้เราก็จะได้ตัว ว่าเขาอายุเท่าไหร่ ถัดมาเราก็ if ตัว อ๋อโทษที ตรงนี้ต้อง return นะครับ return แล้ว shift enter แล้วค่อยมา if ตัว age สมมุติว่ามากกว่า 55 เราก็จะบอกว่าคนนี้อายุเกิน 55 แล้วตรงนี้เราก็กด Control Shift ลูกศรลงมาเรื่อยๆ แล้วแต่ว่าเราจะเอากี่ขั้นนะครับสมมุติว่าผมเอาแบบนี้เกิน 55 เอาอีก 5 ปีเกษียณแล้วแล้วก็มี 50 ตรงนี้เราก็บอกว่าเป็น 51 ถึง 55 นะครับ แล้วก็ถัดมาสมมุติว่าเกิน 40 ตรงนี้ก็กลายเป็น 41 ถึง 50ใช่ไหมครับนะแล้วก็เขียนนี้ไปได้เรื่อยๆแล้วแต่ว่าเราอยากจะแบ่งขนาดไหนนะครับ พวกที่ 30 ตรงนี้ก็เป็น 31 ถึง 40 แล้วอีกอันหนึ่งเด็กจบใหม่อายุประมาณ 22นะ22 ตรงนี้เราก็บอกว่าเป็น 23 ถึง 30 แบบนี้ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ก็ถือว่าอายุน้อยกว่า 22 อย่างนี้ก็ได้ นะครับแล้วเราก็ใส่วงเล็บปิดไปเรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งที่เราวงเล็บเนี่ย ตรงนี้ก็จะบอกว่าตรงนี้มันคู่กับตัวนี้งั้นเราก็ใส่วงเล็บอีก ครั้งหนึ่ง แค่นี้กด enter ไป เราจะได้ age group ว่าคนนี้เนี่ยอายุอยู่ในช่วงไหน แล้วเราก็มา ทำ report ของเรา เดี๋ยวผมลบตัวนี้ทิ้งไปก่อน เราก็มาแล้วก็สร้างตารางนะครับ คลิกที่ table แล้วเราก็บอกว่าเอาตัว name เข้าไป date of birth เข้าไป แล้วก็มีตัว ว่าเกิดใน gen ไหน แล้วก็เป็น age group นะครับ แค่นี้เราก็จะได้เนี่ยข้อมูลพวกนี้ออกมาละ เราก็สามารถทำเป็นกราฟได้นะครับ อย่างเช่นมาดูว่าเนี่ยตกลงแล้ว gen ไหน มากน้อยนะครับ เราก็คลิกไปเลยเนี่ยนับเป็นความถี่ นะครับเนี่ยทั้ง x ทั้ง y เราใช้ตัวเดียวกันเนี่ยมันก็คือการเขาใช่ไหมแสดงว่าพนักงานเราเนี่ยอยู่ใน Gen Y เนี่ย มากที่สุดนะครับ เป็นแบบนี้ นะครับเป็นแนวตั้งแล้วกันอย่างนี้ นะฮะ คราวนี้ถัดมานะครับ เราจะมาคำนวณอายุงานเฉลี่ยบ้างนะครับ อายุงานเฉลี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมกลับมาในนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะใช้เป็น measure นะครับ อันนี้ผมจะ ทำเป็น measure เนี่ย table tools สร้างเป็น measure ขึ้นมา แล้วก็บอกว่าเป็น average work experience แล้วกัน แบบนี้ และอันนี้เราจะใช้ average x นะฮะ ของตาราง employee นะครับ employee ก็คือตารางเนี่ย employee แล้วเราก็บอกว่าตัว average เราก็ใช้ตัว year frac ใช่ไหมครับ เพราะ year frac เราใช้หาตัวอายุได้และอันนี้ก็คือหาอายุงานนะครับ ตรงนี้เราก็บอกว่าเป็น employee ของวันที่ join แล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็ today นะครับ แล้วก็เลข 1 ผมคำนวณงี้ แค่นี้เราก็ได้ตัว measure ขึ้นมา ตัว measure ตัวนี้ผมกลับมาใน report แล้วก็เอาตัวเนี่ย work experience ลากเข้ามาในนี้เราก็จะได้เนี่ย work experience 26.61 ปี ซึ่งแบบนี้บางทีจะดูยากอย่างเช่นผมต้องการแปลง 26.61 เนี่ยอาจจะเป็น 26 ปีกับอีก 8 เดือนอะไรทำนองนั้นเนี่ย ผมต้องการให้แสดงแบบนั้นนะครับ อันนี้เราก็มาดูวิธีการเขียนนะฮะ ซึ่งการเขียนเดี๋ยวผมขอก๊อปโค้ดตรงนี้ไว้ก่อน เพราะว่าโค้ดมันจะคล้ายๆกันนะครับ เพียงแค่เราจะ format ตัวที่เป็นตัวเนี่ยสมมติจุด61เนี่ยจะเท่ากับกี่เดือนพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็มาเชื่อมว่าสมมติ 26 แล้วก็ตามด้วยตัว y แล้วจุด61เนี่ยเราก็เอาอีกจุด61เนี่ยคูณ 12 แล้วก็ integer ไปก็จะได้เป็นตัวเดือนนั่นเองนะครับอันนี้กลับมานะครับ ผมมา new measure นะฮะ ผมก็บอกว่าตรงนี้เป็นตัว average works experience สมมติเป็น ym เขียนงี้แล้วกัน แล้วผมก็ตั้งตัวแปรขึ้นมา แล้วก็แปะไอ้นี่เข้าไปนะครับ ก็ average work experience แต่ตรง var ตรงนี้เราห้ามตั้งชื่อแบบมีช่องว่างอะไรนะครับ สมมุติว่าผมก็เป็นตั้งว่าเป็น AV work exp ตั้งแบบสั้นๆนะเราต้องการตัวนี้ แล้วพอเราได้ตัวนี้เสร็จกด shift enter return เราก็บอกว่า return นะครับ เราก็จะบอกว่าเป็น integer นะครับ ของตัว average work experience ก็จะได้ส่วนที่เป็นปีออกมา แล้วก็เชื่อมด้วยตัว y แบบนี้ แล้วก็ส่วนที่เป็นเดือนนะครับ มันก็คือการ mod ด้วยตัว average work experience ด้วย 1 mod ด้วย 1 เนี่ย สมมติว่าตัวเลขเรามี 26.3 เนี่ย ตอนเอามา mod ด้วย 1 มันก็จะเอาตัวหลังจุดทศนิยมออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราจะไม่เขียน mod แบบนี้เราจะเขียนว่าเป็นตัว average work experience ลบด้วย integer ของ average work experience ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะฮะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยตัว mod ตัวนี้เนี่ยคูณด้วย 12 มันก็จะแปลงทศนิยมอย่างเช่น 26.3 เนี่ยตัวจุด3ก็เอามาคูณด้วย 12 ก็จะได้ส่วนที่เป็นเดือนงั้นส่วนที่เป็นเดือนตัวนี้เราก็มาใส่ integer เข้าไปแบบนี้ แล้วก็เชื่อมด้วยตัว m ลองดูนะครับ แล้วเราก็กลับมาใน report view ของเรา เราได้ตัวนี้ เดี๋ยวดูชื่อเต็มๆตัวที่ลงท้าย ym อันนี้ ลากเข้ามาในตารางนี้ เนี่ยคราวนี้มาดูนะครับอย่างเช่นเนี่ย 26.61 ก็จะแสดงเป็น 26 แล้วก็ตัว y คือ 26 ปี 7 เดือนเนี่ยจุด61เนี่ยก็คือ 7 เดือน 11.31 ก็คือ 3 เดือน ถ้าจุด9ก็เท่ากับ 10 เดือนแบบนี้เป็นต้น แล้วตอนที่เราเขียนด้วยตัว measure เนี่ยตรงนี้ก็จะคำนวณค่าเฉลี่ยเช่น 12.59 ปีเนี่ยก็คือเท่ากับ 12 ปี 7 เดือนแบบนี้นะครับนี่ก็คือข้อดีของการที่เราเขียนตัวเป็น measure เนี่ยตัวค่าเฉลี่ยตรงนี้ก็คำนวณถูกต้องนะครับ ก็ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ